มากันกี่คน โอ้นี่ครับครั้งแรกรถทัวร์เรา
สองหมื่นละบาท
สองหมื่นโอ้เหมารถทัวร์มาเลยตรงนี้ตรงนี้อืม เอาหมดเลยนะ อุ้ยรับหมดเลย
หลายคนที่มาแต่ว่า
เนี่ยวันนี้ซื้อประจำหยุดงวดเดียวเนี่ยหมายโดนหลายแสนเนี่ย
เนี่ย ได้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  โอ้ตื่นเต้นใหญ่เลยครับ วันนี้มาเป็นรถทัวร์เลยมาจากจันทร์ เอาอะไรมาแก้บนครับ กินเอาทุเรียนมาแก้บน <laughs> ยังไม่ออกยังไม่ออก นอกแก่แล้วเนาะ เออ
ออกดอกแล้วยังไม่ออกลูก
เนี่ย
น้ำแดงอะไรขาย
มีมีข้างล่างมีทุกอย่างครับมีทุกอย่างครับโอ้เดี๋ยวไปส่องป้ายทะเบียนกันเด้อ
ไข่ก็มี
ฮะ ไข่ไม่มี
อ๋อ
ดอกไม้ธูปเทียนมีครับ ส่งมากี่คนเนาะพ่อ มากี่คนครับนี่ มากันกี่คน โอ้นี่ครับครั้งแรกรถทัวร์เรา มาถึงที่เลย มาจากจันทบุรี มาจากจันทร์เนี่ย โอ้ ทัวร์ลงทัวร์ลง
แล้วหัวพญานาคอยู่ไกลไหมหัว
ไกลดิ
เขาปิดนะ
ปิด กำลัง วันนี้ผมจะเอาหัวหัวจำลองมาแต่ว่ามาไม่ทัน มาตอนเย็นนู่นน่ะ มาตอนเย็น อ่ะพยายามลงครับโอ้ยรถทัวร์ลงเลยวันนี้ครับ ทัวร์ลงทัวร์ลง จันทบุรี ของแท้เลยอันนี้ทัวร์ลงของแท้เลย นี่ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน ทัวร์ลงของแท้ ลำบากหน่อยเด้อครับเมื่อก่อนก็ลำบากกว่านี้แหละ นู่นครับกำลังจะลงกัน ค่อยลงเด้อโอ้มาเพียบเลยครับ สามสิบท่านเลย ทำสะพานเสร็จพอดีครับ ยังยัง <laughs> คนที่ยังไม่ลงสะพานแสดงว่าแก่
เยอะคนมาเยอะมากแต่ละวันก็มาเยอะ
อ่าแล้วค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เอาแบบไหนเอากลวยแบบนี้เนาะ
เอาเด้อมากี่ท่านกี่ท่านก็ขอให้ได้โชคกลับไปทุกท่านนะครับเด้อ ได้โชคได้ หมานกลับไปทุกคน มาจากจันทบุรี
ตั้งแต่หน้าด่าน
อ๋อมาถึงได้ก่อนเขาเลยนี่ ได้ก่อนเลย
ต้องกลับสิไปแล้วมันต้องกลับ
อันนั้นมันเป็นใต้ดินประจำอยู่
อืม
รวยรวยถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อ
ได้ตัวไหนแม่
ฮะ
ได้ไหน
หกเจ็ด
หกเจ็ดไปเจอตรงไหนหรือว่า
ไม่คิดเอาเอง
โอ้คิดเอาเอง
คิดเป็นเลขงู
อืมหกเจ็ดไหนคนไหนเอาหิ้วไข่มันนะครับ
นู่นน่ะคนนั่นน่ะที่กำลังไหว้ผู้ชายเสื้อสีครีมอ่ะ
อืม
แปดร้อยเมตรอ่ะ เดี๋ยวดิแปดร้อยเมตรอ่ะ
เออ ขอปู่ไปแล้วก็ไปจุดที่รีสอร์ทก็ได้
ฉันว่าฉันจะไม่ลงมาเห็นไหมน่ะ
มาจนได้ อ้าวพอได้โชคพอได้โชค
ถึงอ่ะฉันใจถึง
พอได้โชคพอได้โชค
เรามานั่งรถมาทั้งคืนแล้ว
เออไปแล้วแต่ติ๊กไงเพราะว่าจะนานไง
ชุดสีนี้เขาสว่างมาก
เดี๋ยวไม่ทันนะที่เรากลับไปที่บ้านก็ได้
มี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 ปิงปองให้ล้วงนะครับ มีปิงปองให้ล้วงนะครับในอยู่ในไหอะครับ ถ้าไม่จุด
ยังเร็วไป
อ่ายังเร็วไป
ยังเร็วไป เร็วไป
เออ ติดไว้ ไว้ในใจนะ
มด เอ๊ะ หนึ่งสองสาม
ดีใจเลย
ได้จะไปซื้อหวยเลยอ่ะ
อืมได้มาจนได้เนาะ
อยากมาตั้งแต่เริ่มต้นที่รู้
ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่นั่นใหม่ๆอ่ะต้องใหม่ๆเลยที่เจอใหม่ๆเลย
อืม ได้มาสมใจได้มาสมใจ
เดี๋ยวมาใหม่
ครับ ได้มาแน่นอน
มาแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวต้องขึ้นมาเขาก็อีก
ครับ
เนี่ยวันที่เก้านี่ก็มาอีกแต่
อ่า
ยังไม่เปิดก็เดี๋ยวไว้รอ
นั่นคำหนึ่ง
รอเปิดมาใหม่
เดี๋ยวได้แล้วสามตัว
เดี๋ยวเอา
ได้ได้ไปแล้ว สามตัวตรง
ที่มาแก้บนแล้ว
ครับ
เดือนหน้ามาแก้บนใช่ไหม
ใช่ เอาวันนี้บน
ก็ถูกได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ถ้าเราถูกมาเร็ว
เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ลาวก่อน
พรุ่งนี้ลาวกัน
เดี๋ยววันที่เก้ามาแก้แล้ว เรา ไปทางไหน
นู่นครับต้องเข้าไป
เดินทางไปนู่น
ครับ
ไกลป่ะ
แปดร้อยเมตร เอาให้เขาเปิดขึ้นมา
เปิดเมื่อไหร่พฤษภา
ยังไม่แน่ใจยังไม่มีกำหนด
พฤษภามันก็หน้าฝนพอดีอ่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็คือคุณ คุณพ่อนะเสื้อครีมนะครับ ได้โชคจากปู่แล้วเอาไข่มาถวายหนึ่งสองสามสี่ห้าแผง เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปคุณพ่อกันต่อว่าจะได้เลขไหน
สาม มันต้องอะไรวะ
ก็ลูกนี้ลูกหนึ่งต้องไปหยิบก่อนนะ
ลูกแรก นี่ลูกที่สองลูกที่สาม
นี่นะ
เพิ่งไปได้สองวันแล้วมาไม่ทันเราไม่รู้ไงเรากำหนดวันมาช้าไง เปิดเพื่อทางการจริงสถานของวันปัจจุบันเมื่อกี้ใช่ไหมเออพอหน้าฝนนะเขาจะเปิดเลยเพราะว่าพอหน้าแล้งเนี่ยเขาจะปิดเพราะว่าเขากลัวไฟไหม้ ทางกรมอุทยานก็กลัวไฟไหม้ ใช่ใช่เดินไปตาม ไปไหว้ท่านแต่อยู่ตรงนี้เราได้ไหว้
อ๋อ
เป็นไงถึงได้
ช่วงนั้นจะมาเที่ยวที่เพชรบูรณ์กันแล้วก็ขอพ่อปู่ว่าตั้งจิตอธิษฐานขอว่าขอค่าเดินทางขอค่ารถ
แต่ไม่ได้ลงมาลงมาไหม
ตั้งจิตอธิษฐานยังไม่ลงมามาครั้งเนี้ยครั้งแรก
โอ้
แล้วก็โดนหวยสามร้อยบาทสองหมื่นบาท
สองหมื่นโอ้เหมารถทัวร์มาเลย
ไม่อะมามาด้วยกัน
คิดว่าจะเหมารถทัวร์มาให้
เดี๋ยวคงจะมากันอีก
นะ
เปลี่ยนน้ำมันเติมตะเกียงค่ะคะ
อ่าเติมเลยครับอ๋อน้ำมัน
ก็ไม่เปลี่ยนน้ำมันไหมคะ
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวผมให้เติมเลยครับครับ
เลยอยากไป
อืมครับ
ทีมงานเราตั้งใจมาอยู่แล้วไงทีนี้
ครับ มันต้องต้องมีคนถูกแหละในเนี้ย เนาะต้องมีคนโชคดีเหมือนพ่อแหละ
ไม่ได้กลับมาใหม่
ถูกตัวไหนนะถูกตัวไหน
นะ
ถูกตัวไหนครับ
เอ่อวันนั้นที่เขา ของดูรัชนีนะ
ครับ
พอดี
ครับนั่งเลย
ได้เลขอะไรหกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสอง
ซื้อหกเจ็ดสองมันออกเจ็ดไอ้เก้าเจ็ดสอง
ครับ
ได้หกเจ็ดสอง
โอ้โหครับครับ
ถ้าออกหกเจ็ดสองก็ได้เยอะหน่อย
เนาะเอาละ
เนี่ยดูได้ช่องรัชนีน่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้นะเราลุ้นเลขทูบก่อน เลขทะเบียนอะไรเนาะเหรอ เลขทะเบียนรถอะไรนะพี่
ทะเบียนอะไร
สามศูนย์นี่ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด อืม เราลุ้นเลขทูบกับคุณพ่อดวงเฮงเด้อครับ นี่นะขนาดไม่ได้มานะเนาะ ขนาดไม่ได้มานะยังได้โชคขนาดนี้อืม
ช่องตลอด
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ยิ้มเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมเหรอ
ใส่ชุดสวย
ไหนพ่อซื้ออะไรเลขอะไรพ่อเลขซื้ออะไรเลขอะไร
ซื้อ
นี่นี่นี่เลขทูบยังไม่ออกกันนี่
ทะเบียนรถ ทะเบียนรถที่บ้าน
อืมไหนถือโชว์หน่อยพ่อถือโชว์หน่อยถือโชว์หน่อยครับ
นี่แหละซ้อมไป
ใบแดงยังไม่มา
สอง
มาวันที่
เออ
ใบแดงยังไม่ได้
เดี๋ยวนะครับพอแป๊บนึงครับตัวที่ชอบเลยรถรถป้ายแดง
ป้ายแดงยังไม่ได้
แต่เนี้ยอันนี้คือทะเบียนป้ายแดง
อันนี้เป็นเรียนบานเก่ารถรถเก่าที่บ้าน
อ๋อ
ป้ายแดงยังไม่ได้
เจ็ดหกหกเจ็ด ครับเจ็ดหกหกเจ็ดนะครับสี่ใบ
หกเจ็ดตัวกลับ
ตัวกลับใช่ อ่าไหนไหนหัวหน้าทีมไม่เห็นมาเลือก
โน่นโน่นโน่น
หัวหน้าทีมไม่เห็นมาเลือกลอตเตอรี่ล่ะ กำลังอยู่กำลังอยู่
จัดทัวร์มาตลอด
เออหัวหน้าทีมยังไม่มาเลือกนั่นหัวหน้าทีม บอกว่าเอาคนละใบใครได้ใครได้ก็ได้ไปนะใครได้ก็พามาแล้วกันเนี่ย เอาจะมีขายพรุ่งนี้ไหมเลยเธอ อืมมาอีกแล้วนั่น อืมในทีมแล้ว
นี่เจ้าของรถนี่
ครับ
นี่เจ้าของรถ
ให้ลูกชายเป็นละ จะคืนให้ลูกชายละ
สามปี
เลขดังเลขดัง
เอาเอาสาม
เก้าสามโอ้เลขดังนะครับนี่
สามเก้าเก้า
ไอ้ใต้ดินอันหมดแล้ว
ใช่
นี่คนดวงเฮงดวงเฮงอืม เอาหมดเลยนะ อุ้ยรับหมดเลย
โอ้ย
อย่าบอกนะออก เก้าสามมานี่
จะกลับมาอีก
ครับโอเคครับโอเคครับ
คณะเลย
ตะแก่ใหญ่จันทบุรี
นี่เท่าแก่ใหญ่เท่าแก่ใหญ่เจ้าแต่เนี้ยเท่าแก่เนี้ย เก้าสามนะครับนะครับคุณแม่คนนี้เก้าสาม กี่ใบนะกี่นี่
สี่หกใบ
หกใบหกใบ
แม่ไม่เอาให้หมดเลยเนี่ยซองใบเนี่ย
พอแล้วค่ะเดี๋ยวรวยมากไป
อะไรนะพี่
ได้นี่ส่วนมากได้นี้ได้นี่ส่วนมากจะไปทำบุญเนาะไหมเนาะ ส่วนมากจะไปทำบุญเนาะ
อุ้ย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถูก
จริงเหรอ
แล้วรางวัลใหญ่ก็เหมารถทัวร์มาทั้งคณะเลย
ครับขอบคุณครับมานี่เด้อวันที่เก้านะครับจำไว้นะครับ วันที่เก้าเดี๋ยว คุณแม่เจ้าของคณะทัวร์จะพา เอฟ ซี มาที่
วันนี้พ่อ
จุดใต้สะพานอีก
สิบสาม
อืม
จุดธูปได้สามเก้า
ครับครับ
เอาแปดเจ็ดด้วยเจ็ด
หวังได้เลขอะไร
ซื้อทะเบียน
นี่ขนาดแค่ว่าอธิษฐานเอาทางโทรศัพท์นะครับผ่านทางช่องรัชนีชาแนลนะ โอ้โห ได้ ถูกแค่ สองหมื่นกว่าบาทเองถูกไหม เสียดายเนาะ
ไม่ออกสามตัว
เออ
เจ็ดสองก็ยังโดนเยอะ
ก่อนเอาติงน้ำแดงมา
ถูกกันหลายคนที่มาแต่ว่า
เนี่ยวันนี้ซื้อประจำไม่หยุดงวดเดียวเนี่ยมันโดนหลายแสนเนี่ย
มีซื้อตัวหลายแสนที่จริงอะซื้อเก้าเจ็ดสองแล้วไม่ได้หยุด
หยุดก่อน
โดนเป็นล้านนะ
เปลี่ยนเป็นเจ้าเป็นเก้าเจ็ดสาม
โอ้
แล้วซื้อแล้วซื้อเจ็ดสองอ่ะมาตวงสามพันห้าพันสามพันห้าพันตลอดเลย
แต่ก็ได้อยู่
เน้อย
แต่งวด
นี้เราเราซื้อแต่ข้างล่างเราไม่เคยซื้อข้างบน
อืม
เราจะซื้อข้างล่างข้างล่างเลยข้างบน
เน้นกันเน้นเลย
เน้นเลยในข้างล่างแล้วข้างบนก็ซื้อสามสี่ร้อยแต่ก็ถูกสามร้อย
นะโอ้โห
สามร้อยจะแบ่งพวกพวกด้วย
โอ้โหครับครับ
เก้าเจ็ดสอง
แต่ตั้งใจมากันอยู่แล้ว
ใส่ครับเย็นเจี๊ยบเลยนะ
อาจจะให้มากกว่านี้
ใช่ครับเอาสักล้านเนาะ
จะชุดเนาะ
อืม
จะ
ยกไข่ให้ไปต้มกิน
ให้เขาไปเลยให้เขาลาไป
จ้าจ้าขอบคุณครับ
จะไปต้มรีสอร์ทดิ
เอาไปดิเอาไปดิครับ เอาไปเลยเอาไปเลยครับ
เดี๋ยวให้ไปต้มรีสอร์ท
ต้ม
แบ่งเราเราเราเอาไปแล้วก็แบ่งไว้เขาด้วย
ไปกับ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
แบ่งให้เขาไว้ด้วย
อืม
ให้เขาดูคนนี้ดูอะไรนี่ด้วย เอาไว้สองแผงแล้วก็เอาไปสามแผงเออเอาไว้สองแผง
เดี๋ยวให้เขาสองแผง
จ้าขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณมากครับขอบคุณมากก็แบ่งๆกันกินนี่แหละครับ
เออแล้วเรา
อ่าแบ่งๆ
ก็แบ่ง
แบ่งๆกัน
กัน
กันอย่างเงี้ยคือเป็นลูกศิษย์ปู่
กินนี่แหละครับ
อ่า
ครับดูแลอยู่ที่นี่แหละครับ
เหมือนกัน ได้มาอีกแน่นอน
ครับผม
ถูกไม่ถูกมาแน่นอน
อ่า
<laughs> มาร้อยเปอร์เซ็นต์
หกหนึ่งหกหนึ่ง
เพราะไงต้องมามาไหว้ท่านให้ได้อะ
วันที่เก้านะแม่นะเก้ามีนาเนาะ
เก้ามีนามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวทีนี้จะมาไหว้ท่านจริงๆก็ต้องให้กำหนดนู่นเนี่ยสิใกล้สิ้นปีน่ะ
เก้ามีนา
อ่า
น่าเอาที่ว่าเปิดแน่นอน
เนาะพอดีเราก็เนาะช่วง
เปิดได้
เอาที่ว่าเปิดแน่นอนนะเนาะ
นั้นแล้วเนาะ จ้ะเปิดแน่นอนแล้วก็
น่าเอาที่ว่าเปิดแน่นอน
ช่วงใกล้ๆสิ้นปีเนี่ยเนาะ
ไม่รู้จะเข้าไปนั่น
ครับ
เขาจะมาอีกที
แต่เขาก็ทำศาลทำอะไรแล้วเนาะ
เออ
ครับทำทำ
ทำศาลแต่เราอยากไปเห็นเนาะ
ศาลแล้วก็องค์ปู่อยากเห็นของจริงกันเนาะ
อยากไปเห็นอืม
ไม่ว่าแต่มาทั้งทีต้องเห็นของจริงให้ได้
อยากไปเห็นมากอยากไปไหว้ตรงนี้มากเลย
อ่ะนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเลขทูปก็จะมาแล้ว วันนี้คุณพ่อชอบเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดหกหกเจ็ด
เดี๋ยวตกทะเบียนรถ
ทะเบียนรถทะเบียนซื้อติดไว้งั้นเนาะซื้อติดทุกงวดใช่ไหม
ทะเบียนรถ
ติดไว้ทุกงวดอืม
ที่ติดทุกงวดอะทุกงวด
แต่ต้องเน้นที่เลขทูปใช่ไหมนี่
เลขตัวเลขอะไรไม่รู้เนี่ย
เลขทูปสวยจะตายสี่สองแปด
เอาเน้นที่เลขทูปเน้นที่เลขทูป
สี่สองแปดเลยเหรอ
สี่สี่สองแปดสี่สองแปด
อืมสี่สองแปด
ของพ่อน่ะอันอันแรกนี่ไม่ใช่นี่
อันนี้อันนี้
อันหกหนึ่งนะ
อันนี้อันนี้
ไหน
อันนี้อันนี้
อ๋อได้แล้วเหรอ
สี่สองแปด
อืม
สวยมากอ่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
สี่สองแปด อ้าวทำไมมีเยอะจังไง ทำไมเรียกเยอะจังไง
จำนวนสีป่ะสามเลขสามตัว
สี่ สี่สองแปดสี่สองสาม
แปดข้างหลังแปด
แปดแปดข้างล่างแปด
แปดเนาะอ่ามาแล้วมาแล้ว ทะเบียนรถ ทัวร์ก็คือ ศูนย์แปดเนาะ
ศูนย์แปดเลย
ทะเบียนรถศูนย์แปด
แต่บนไม่ชัดเนาะ
อืมอันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ
ข้างล่างชัดสองแปด
ช่วยเอ่อสองแปดสี่สองแปดครับชัวร์ๆโอเคครับสี่สองแปดครับ
สี่สองแปดสวยนี่ เลขสวยมากอ่ะ
สี่สองแปด
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุก
สี่สองแปดสวยเนี่ย
คุณแม่เดินทาง
ฮะ
เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับเด้อจะได้มาเจอกันใหม่เด้อครับนะ
หาพ่อปู่
ไม่แน่เอาไปลาวก่อนเนาะ
ไปลาวก่อนเนาะไปลาวก่อน
เอาไปลาวก่อนไปลาวก่อนใช่เผื่อจะได้มีค่าน้ำมันมาด้วยเด้อพ่อเด้อเพราะเอาไข่ลูกหนึ่งไปตอกให้ปู่เลยนะครับเด้อ ไปตอกลงน้ำให้ปู่ เอาไข่ใบหนึ่งไปปอกให้ปู่ลงน้ำครับอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สี่สองแปด อ่ากับคุณพี่คุณพ่อนะฮะนี่ พูดที่สำคัญกับคุณแม่นะถูกซื้อทีหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นนะครับตัวเป็นหมื่นเลยโอ้สุดยอด
เหมือนนี้เขาทิ้งไปงวดใหม่ก็โดนเยอะ
ครับ เอาไปลูกหนึ่งไปตอกลงน้ำนะครับเก็บเปลือกกลับมาได้เลยครับเด้อ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี กับ พญาเขกหิรัญนาคราชนะจุดสักการะใต้สะพานนี้เด้อสำคัญนะถูกจริงๆเด้อสาธุ